สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ใส่เสียงนะครับ เพราะว่าเกรงว่า ไอ้โน้ตบุ๊กของผมนะครับ เสียงมันได้ยินเสียงดังมากครับพัดลมมันเสียก็เลย ไม่ได้ซ่อมนะครับ เพราะว่า มันก็ราคาสูง อยู่เหมือนกัน ก็รอซื้อใหม่อย่างเดียวครับ ทีนี้ผมจะ มาทำภาพ background สวยๆนะครับไว้ขายหรือว่าไว้ใช้เองนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมจะแนะนำให้รู้จัก Stocker นะครับ หลายๆ เชื่อว่าหลายๆ คนนั้นรู้จักแล้วนะครับ แต่ว่า อีกหลายๆ คนที่ยังไม่รู้จักนะครับ ผมจะแนะนำให้รู้จักก่อนอื่นเข้าไปที่ Google นะครับ Search Engine พิมพ์คำว่าขายภาพออนไลน์นะครับเราก็จะได้เห็นว่าจะมีShutterstock นะครับ อันดับหนึ่งเลย แต่ว่า Shutterstock เนี่ยต้องใช้พาสปอร์ตสมัครนะครับ จริงๆ ถ้าเราทำพาสปอร์ตเราจะสามารถสมัครได้ทุกเว็บเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shutterstock เนี่ยจะขายดีที่สุดเลยครับ เด็กใหม่มือใหม่เข้าไปถ่ายรูปส่งๆ ก็มีคอนเซปต์นิดๆหน่อยๆ เข้าใจ keyword เรียนรู้ไปนิดๆหน่อยๆ ก็จะสามารถขายได้นะครับ โดดแรกก็ดีใจมากเลยครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก พอหลังๆมาก็จะมักจะถามว่าจะได้ หลังๆทำอะไรเรื่อยๆก็จะถามว่า จะได้ single order หรือว่าอะไรแล้วแต่ one demand เว็บที่2นะครับ อันดับ2ราคาผันผวนสูงมากเลยครับ ก็Adobe Stock นะครับ หรือ Fotolia ก็ราคาดีเหมือนกันครับ แล้วก็เว็บอื่นๆนะครับ iStock เปลี่ยนเป็น ESP แล้วครับ แล้วก็ 123 RF นะครับ 123 123 RF Dreamtime อ๋อเยอะแยะมากมายเลยครับ ที่เรา จะต้องรู้จัก เนี่ยเราสามารถภาพหนึ่งภาพนะครับ สามารถขายได้ทุกเว็บเลยครับ เราไม่ต้องห่วงว่า จะขายได้ไหมเว็บอื่นได้ไหมเว็บเดียวได้ไหมอันนี้ไม่จำเป็นเลยครับ ตัดทิ้งเลยครับ ยกเว้นแต่เราสมัครแบบขายแบบเดี่ยว ของเว็บนั้นไอ้นั่นคือกฎของเขา มันเป็นกฎที่ เว็บนั้นประกาศขายนะครับ ว่าจะขายในวิธีไหน ราคาแดงราคาแรงแค่ไหน นั่นแหละ ทีนี้ เราได้รู้จักสต็อกแล้ว เรามาทำภาพแล้วกันครับ ตามมาเลยPhotoshop นะครับ New File New ครับ กว้าง 5184 อันนี้คือพิกเซลของEOS 700D ที่ผมใช้ประจำนะครับ แล้วก็เนี่ยสูง 346 3456 ครับ นี่คือ ขนาดแบบ RGB Color ไว้นะครับ พิกเซลตามนั้นนะครับ กด โอเค เดี๋ยวผมย่อยนี้ลงแป๊บนึงนะครับ เป็นปลั๊กอิน ต่อมานะครับ เมื่อทำเสร็จแล้ว ไปที่ Layer เลยครับ New New Fill Layer นะครับ ไปที่ Gradient กดโอเค ครับก็จะมาแล้วครับ คลิกไปที่ Gradient เดี๋ยว Gradient ไปตรงนี้นะครับ เนี่ย มีคำว่า Simple อยู่ กด Simple ไป ครับ แต่ก่อนมันจะไม่เป็นสีแบบนี้นะครับ เพราะว่ามากดตรงนี้เสร็จปุ๊บก็โอเคไป ก็จะเป็นสีแบบนี้ นี่เราเลือกสีนะครับ สีที่เราต้องการสีไหนผมเลือกสีส้มแล้วกันครับ มากดตรงนี้ครับ ต่อมาตรงนี้ ดับเบิลคลิกไป เอาสีใกล้ๆเคียงกันหน่อยตรงไหนดี สีส้ม ยังไงพัดลมของผม งอดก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 ดเลย โอ้ สีส้มใกล้เคียง นี่แล้วกัน โอเคไป นี่ครับ แล้วก็มีสไตล์นะครับ มีให้เลือกอยู่ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ หรือว่าแบบนี้ แต่ผมจะเลือกเป็น diamond แล้วกันครับ อันนี้กำหนดเป็น 150 นะครับ ผมจะกำหนดเป็น 150 มันจะขยายขึ้นนิดหน่อย อ๋อ แต่มันจะขยายขึ้นนิดหน่อย กดโอเคไปครับ เราได้แล้ว ต่อมานะครับ เหมือนเดิม ไปที่ Layer New Layer เลยครับ โอเค มากำหนดค่าสีนะครับ ไป เราจะใช้ Brush Tool ในการสร้างนะครับ แล้วก็เครื่องมือตรงนี้นะครับ Brush Tool กำหนดค่าสีนะครับ ตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไป เลือกเนี่ย ตรงนี้มันเป็น 0000 อยู่นะครับ กด เป็น brush 4 4 4 4 4 4 6 ตัว ครบไหม ครบ มาแล้ว นี่นะครับ มาตรงนี้ เอาอะไรดี เอาวงกลมแล้วกันครับ ง่ายๆ วาดวงกลมเข้าไป ใหญ่ๆเลย กดนี้ครับ ขยับเลื่อน มาที่บรัช จากนั้นเปลี่ยนนะครับ หาแป๊บนะครับ ไปที่บรัชในบรัช ไปที่ Simple Brush นะครับ ไม่ใช่ Basic Brush ครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นนี่นะครับ เลือกที่100ครับ นี่ตรงนี้ ขยายขนาดครับ ดูเดี๋ยว ดูขนาดของเราว่ามันใหญ่มากครับ โอ้ใหญ่เกินไป ขนาดนี้แล้วกัน วาดลงมาเลยครับ นี่ อันนี้คือฟองสบู่ มาตรงนี้ครับ นี่ เลือกไปที่ color dot นี่ครับ ก็จะเป็นสีส้มเข้มๆหรือสกรีนนะครับ ดู นี่ก็จะเป็นส้มใสๆ มาตรงนี้ soft ก็จะเป็นส้มเข้มๆ ถ้าเป็นสีดำมันจะเป็นใสนะครับ ถ้าเราใช้สีดำก็คือ0000นะ overlay นี่ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเราจะใช้ dot นะครับ เพราะว่าให้มัน ใสๆแบบนี้ เสร็จแล้ว นี่ครับ ต่อมา layer อ้าวผิดอัน ขออภัยครับ New layer เอาใช้สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้แล้วกัน เหมือนเดิมครับ ขีด ครับ เหมือนเดิม นี่ ปั๊บ นี่สีแสงสีเสียงมาหมด ต่อมานะครับ ไปที่ edit ครับ เราจะทำแบบโค้งๆงอๆนะครับ ไปที่ edit ไปที่ transform warp นี่ครับ สามารถโค้งงอได้ เดี๋ยวผมจะ enter แป๊บหนึ่งนะครับ เอาใหม่ กด Ctrl T ดึง enter ไม่ต้อง enter ก็ได้จริงๆแต่ผมจะ enter transform warp ทีนี้ เราจะทำยังไง ดึงครับ ดึงในส่วนของตรงนี้ ดึงตามใจอยากเลยครับ เราจะได้ background แบบไหน Enter เข้าไปครับ เป็นไงครับ เสียงดังไหมครับ นะครับ มาต่อกันนิดหน่อยครับ นี่ครับ ผมปล่อยมือแป๊บหนึ่ง ไม่อยู่กับ ปาก ผมจะเลื่อนไอ้วงกลมด้านบนนะครับ ครับ จากนั้นก็ อันนี้เป็น background นะครับ อย่างนี้แล้วกัน Enter มันจะมีอยู่นิดหน่อยนะครับ เราจะใช้ตัวเดิมนะครับ ไปที่ Edit นะครับ Transform Warp นะครับ จัดให้มันเป็น แบบนี้ จะได้ไม่เห็น เรียบร้อย นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ถ้าเรายังไม่พอใจสีนะครับ เราจะเปลี่ยนสีก็ได้ ถ้าเรายังไม่พอใจในการจินตนาการแบบนี้ เราก็สามารถเปลี่ยนอีกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เนี่ย สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ครับ สร้างแล้วลบ สร้างแล้วลบ หัดจินตนาการดูครับ การจินตนาการนั้นไม่มีสิ้นสุดนะครับ เหมือนเดิมครับ วาดเส้นเข้าไปครับ Edit ครับ Transform Warp นี่ครับ จะสามารถ โยกย้าย เรียบร้อย มาที่สกรีนแล้วกันครับ จะทำให้มันบางลง นี่ครับ สกรีน จะบางลงนิดหน่อย ถ้ามันไม่สวยก็เปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยสี มาเปลี่ยนสีครับดู จะเป็นสีชมพู หวาน นี่ครับ สีชมพูเข้มๆหน่อยตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน ไอ้นี่เหมือนจะรกนะครับเกะกะลูกตา ลองลบมันดูครับลบมันออกอันสุดท้ายเมื่อกี้ นี่ครับมันก็จะดูดีกว่าเดิมนะครับเมื่อกี้ แต่มันคลิกใหม่ จาก diamond เป็น linear ครับนี่จะเป็นแสงตัดปั๊บนี่ radial นะครับนี่เป็นแบบนี้ นี่แบบนี้ นี่ครับ ง่ายๆครับลองจินตนาการลองวาดดู เดี๋ยวครับพอละตอนนี้วิธีส่งขายนะครับ save ก่อนครับ ไปนี้ save as desktop เลย ww ไม่เอา nnn ตั้งชื่อว่า nnn แล้วกันครับ jpeg save โอเค เราสามารถเปลี่ยนสีได้แล้วทำอะไรได้แล้ว ต่อไปเราจะส่งขายนะครับ ผมจะเน้นไปที่ Shutterstock เลยแล้วกันครับ ตรวจเร็ว ตรวจง่าย ขายดี มาที่ Shutterstock ครับ ไปที่อัปโหลดครับ หาครับ นี่อัปโหลด Select ครับ Desktop เมื่อกี้ NNN อยู่ไหน รกมากเลยครับ เนี่ยคือสินค้าที่กำลังจะส่ง จริงๆส่งแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ตรวจ ตรวจเสร็จเมื่อไหร่ผมก็ลบทิ้งไว้นั่นแหละ ว่าต้นฉบับผมนี่ก็มีอยู่แล้ว แล้วก็รอ ฟังเสียงพัดลมโน้ตบุ๊กไปก่อนครับ หมาเห่าด้วยด้านนอก อัปโหลดแป๊บเดียว ไหน สายชาร์จอยู่ไหน เสร็จแล้วครับ ส่งขายเลย next นี่หน้าเดิมยังมีอยู่ ก๊อป keyword ผมมี keyword ของผมอยู่แล้วครับ ผมก๊อป keyword ของตัวเองไว้ หรือไม่ก็ใช้จากแอปนั่นนะครับ ไอ แอป Contribute นะครับ ติ๊ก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 หาคำที่ใกล้เคียงกันมาใส่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ copy นะครับ copy keyword หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ suggest keyword นะครับ มันก็มีอยู่ นี่คลิกเข้าไป เสร็จแล้วเราก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ตัวเองเท่านั้นนะครับห้าม enter เพราะ enter ยังไงก็ไม่เข้าอยู่ดีครับ พิมพ์ครับ abstract background อะไรก็แล้วแต่ ตามชื่อครับ ทีนี้ Copy ตรงนี้ อันนี้ผมมีแล้ว วาง ก็ Ctrl V เลยครับ นี่ ผมจะลบคำว่า blue ออกเพราะว่าอันนี้เป็น pink ก็ใส่เป็นคำว่า pink ไปแทน ติ๊กตรงนี้นะครับเป็น yes นะครับ เนี่ย illust clip art นะครับ ใส่ไปว่า yes abstract นะครับ อันนี้ก็เป็น abstract background หมวดหมู่ ชื่อเหรอครับ นี่ครับ ผมจะตั้งว่า คัดลอก ผมจะตั้งว่า beautiful แล้วกันหรือbeautiful top view งี้แล้วกันครับ top view beautiful pink pink abstract สั้นๆ จริงๆตั้งชื่อยาวๆนะครับ มันจะได้ครอบคลุม กดเลือกครับ นี่จะเป็นสีฟ้า อันไหนที่ตั้งชื่อแล้ว กดเลือก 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 เลือก เลือก แล้วก็ส่งทีเดียว จะเซฟเดี๋ยวเซฟก่อนนะครับ ถ้าเราจะไม่ส่งนะครับ ถ้าเราไม่ส่งเราเซฟไว้ เซฟไว้ได้ เซฟไว้ไม่เกิน 21 วันนะครับ เราต้องส่งก่อน 21 วัน ถ้าส่งหลังจาก 21 วันแล้ว ส่งไม่ได้ครับ เพราะว่าพอถึงวันที่ 21 วัน มันจะลบของเราทิ้งทันทีครับ เวลาจะส่งนะครับ นี่ครับ เลือกให้เป็นสีฟ้าก่อน แล้ว นี่ครับ submit for review กด ปั๊บเข้าไป ครับผมมีเลือกอยู่ 3 อัน ผมเลือกนี้แล้วกัน แล้วก็กด ปั๊บสีแดงตรงนี้ submit for review เสร็จ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาอยู่ที่หน้าสถานะ นี่นะครับ pending approve status image นี่ครับ pending ก็มาอยู่หน้านี้เลยครับ เพียบเลยครับนี่ ส่งมา วาเลนไทน์ ไม่ทันแล้วครับ เดี๋ยวก็จะถึงแล้ว จริงๆผมส่งไปก่อนหน้าแล้วอันนี้ผมก็กลับซ้ายกลับขวาเฉยๆ ส่งไปรูปเดียวไว้เนี่ย รูปเนี่ย นี่รูปนี้ ได้ซิงเกิลมา โอ้ ซิงเกิลได้น้อยมากเลย 1.20 ดอลลาร์ โอ้โห ซิงเกิลได้โหดมาก อิจฉาคนได้ซิงเกิลสูงๆแท้ นี่ก็ abstract background ทั้งนั้นแหละ อันนี้ก็ดอลลาร์นะครับ มีอยู่2แบงค์ ส่งไปหลายหลายครั้งแล้ว ถ่ายในรูปเดิมๆกลับซ้ายกลับขวา ขยายย่อขยาย เปลี่ยนชื่อ อาจจะน่าเกลียดไปหน่อยแต่ว่าผมก็ไม่ได้ส่งเยอะขนาดนั้น 3-4 โทน แล้วก็นี่ครับหน้า reject นะครับ ถ้าเราโดนปฏิเสธภาพ นี่ครับก็จะขึ้นเป็นแถบเลย ลบเลยครับ ขี้เกียจไปมันก็รกอยู่ ส่วนนี้หน้า approve นะครับ ก็คือหน้ายอมรับ นี่ ยอมรับแล้วก็รอขายอย่างเดียว นี่ไง ขายได้เมื่อเช้า นี่แหละ 1.20 เอาละครับ ก็จบ น่าจะจบ แค่นี้นะครับ ส่วนเว็บอื่นๆนะครับ ก็ลองไปศึกษาดู มันขายได้อยู่แล้วครับ แต่เว็บนี้ขายง่าย ขอบคุณที่รับชมนะครับ โปรดกดติดตามรับชมได้ที่นี่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ไปไหนความรู้ ผมจะป้อนทุกอย่าง เรื่องไร้สาระความรู้อะไรผมจะป้อนให้หมดเลยครับ เสียงผมอาจจะไม่เพราะเท่าไหร่ ผมเป็นภูมิแพ้อยู่ครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ